วันนี้ผมจัดมาให้สุดอีกแล้วกับ โตโยต้า สี่ ประตูปี สองพันสิบแปด รุ่นรองท็อปผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญามาชมเลยครับ นี่นะครับ จัดไปนะครับผมสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ดูนะครับ ยางเปลี่ยนมาให้แล้วมิชลิน สี่ เส้นนะครับผมพร้อมใช้งานเลยมาดูภายในต่อครับ ภายในสวยงามกริบนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับพวงมาลัย multifunction เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับผมมาดูที่เลขไมล์ต่อนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามพันสองร้อยสิบ กิโลเมตร ไมล์แท้เดิมโรงงานครับผม เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มี Eco Mode Power Mode ด้วยครับ ตัวด้านท้ายก็สวยงามกริบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ มีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อย ดูแม็กไลเนอร์รถไม่เคยขนของดูครับ แม็กไลเนอร์ใหม่กริบไร้ริ้วรอยนะครับผมผ่อน หกพัน กว่าบาทได้ สี่ ประตูรีโว่อะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีดีเซลล้วน หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมระบบความปลอดภัยมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ โครงสร้างทุกอย่างเดิมทุกจุดนะครับ ดูแผ่นเพจนะครับ สวยงามกริบนะครับ แผ่นมอกอยู่ครบหมด คันนี้ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำการันตีให้เลยขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาท ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทโคตรสุด ใครอยากได้ โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า สมยงคาร์เซ็นเตอร์ ยินดีให้บริการครับ